พรบ ประกอบรธนคือรัฐธรรมนูญใช่ไหมครับเช่น การเลือกตั้ง ใช่ไหม พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าการว่าด้วยการเลือกตั้งแล้วอะไรอีกครับพรบ ใช่ไหมพรบต่างๆ ต่อไปเลยครับ พระราชกำหนดใช่ไหมพรก ต่อไปเป็นพรดคือพระราช กฤษฎีกา ต่อไปเป็นอะไรครับ กฎกระทรวง สุดท้ายเป็น ข้อบังคับ ข้อบัญญัติท้องถิ่น ถามว่า ข้อบัญญัติท้องถิ่นเป็นกฎหมายไหม เป็นเพราะอะไรครับ ใช้บังคับ ในอบตเทศบาลนั้นๆจะมา ข้อบัญญัติของอบตกไก่จะบังคับอบตขไข่ไม่ได้ ใช้ของใครของมัน เช่นพระราช ข้อบัญญัติเกี่ยวกับการจัดเก็บขยะก ตำบลกไก่จะไปใช้กับขอไข่ไม่ได้ นะ จำไว้ด้วย ศัพท์ของกฎหมาย นะครับ ทีนี้กลับมาดูเนื้อหาของเรา นะครับเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าการจัดตั้งการรวมการโอนให้เป็น พระราชบัญญัติ แตกต่างกันเดียวนะครับเป็นพระราชบัญญัติ นะแต่การรวมหรือ ส่วนราชการไม่ว่าจะเป็นการจัดตั้งส่วนราชการขึ้นใหม่ หรือไม่ ถ้าไม่มีการกำหนด กำลังพลนะก็คืออัตรากำลังขึ้นใหม่เนี่ย หรือลูกจ้างให้ตราเป็นอะไรครับ พระราชกฤษฎีกา อันนี้ออกสอบ เกือบตลอด นะเอาปากกาขีดไปด้วยอันไหนที่เน้นๆนะครับ เน้นๆ เราจะมีเวลาประมาณพรบละหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมพรบละหนึ่งชั่วโมงตามไม่ทัน นะครับ ทีนี้ นะพอกำหนดหรือว่ามีการโอนมีการ จัดตั้ง ส่วนราชการขึ้นใหม่ปุ๊บเนี่ยหน่วยงานที่ต้องมารับหน้าที่ดูแลในเบื้องต้นคือคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนและ สำนักงบประมาณ นะก็คือกพใช่ไหมครับกับสำนักงบกพดูในเรื่องของอัตรากำลัง ใช่ไหมครับกำลังพล ตำแหน่งลูกจ้างอะไรต่างๆส่วนสำนักงบประมาณดูในเรื่องของ เงินใช่ไหม เอาง่ายๆเขียนไปกพบวกสำนักงบ นะครับกพบวกสำนักงบ กรณีที่มีการ รวมหรือโอนไปตาม ข้างบนเนี้ยเขาบอกว่าเพิ่มขึ้นจนกว่าครบกำหนดกี่ปีครับ สามปีข้อสอบอาจจะถามว่าภายในกี่ปีในเรื่องของการ ถ่ายโอนตรงเนี้ย นะสามปีสี่ปีห้าปีหกปี จำไปด้วย นะครับ สามปี การเปลี่ยนชื่อส่วนราชการล่ะ ให้ตาเป็น พระราช กฤษฎีกา สมมุติว่ากรมส่งกรมการปกครองเปลี่ยนชื่อเป็นกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น นะ ให้ใช้เป็นพระราชกฤษฎีกา จะสังเกตได้ว่า ทุกอันเป็นพระราชกฤษฎีกายกเว้นการจัดตั้งการรวมการโอนเป็นอะไรครับพรบ จำพรบกับพรดพรบคือการตั้งการรวมการโอน แต่ถ้าโอนไปแล้วไม่มีการจัดตั้งลูกจ้างขึ้นใหม่ให้เป็นพรดคือพระราชกฤษฎีกา งงไหมครับ การจัดตั้งการรวมการโอนให้เป็นพระราชบัญญัติ นะครับ การเปลี่ยนชื่อใหม่หรือการรวมการโอนในกรณีที่ไม่ตั้งกำหนดอัตรากำลังขึ้นใหม่เนี่ยให้เป็นพระราช กฤษฎีกา นะครับ การยุบส่วนราชการให้ตาเป็นอะไรครับ พระราชกฤษฎีกาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราจำแค่ข้างบนใช่ไหม เนี่ย ตั้งรวมโอนเป็น พระราชบัญญัติ กากบาทไว้ด้วยไอ้ที่เราจะต้องไปอ่าน นะครับ เขาบอกว่าในกรณีที่ส่วนราชการรัฐวิสาหกิจหรือหน่วยงานอื่นที่ประสงค์จะรับโอน ลูกจ้าง ข้าราชการ เขาบอกว่าต้องทำภายในกี่วันครับสามสิบวันข้อสอบอาจจะรวมว่า ไม่ช้ากว่าไม่น้อยกว่า สามสิบวันสี่สิบห้าวันหกสิบวันพอเราเข้าไปในห้องสอบปุ๊บเริ่มสับสนแล้วใช่ไหมครับ มีน้องเคยสอบใช่ไหม สนามสนามครับที่แล้ว พอเข้าสอบปุ๊บเอ๊ะไอ้สามสิบวันมันน่าจะใช่ไอ้สี่สิบห้าวันหกสิบวัน นี่เริ่มสับสนแล้วพอสับสนข้อกอไก่ปุ๊บไอ้ข้อหนึ่งปุ๊บ ข้อต่อไปเราเริ่มไม่ค่อยมั่นใจละใช่ไหมครับ ไปดูว่าภายในกี่วันสามสิบวันนับแต่ไหน นะครับข้อสอบอาจจะถามว่าเออ ข้อสอบรวม ภายในสามสิบวันนับแต่ พระราชบัญญัติมีผลบังคับใช้จริงๆเป็นอะไรครับพระราชกฤษฎีกา ใช่ไหมครับ สามสิบวันเหมือนกันสามสิบวันเหมือนกันแต่เป็นพระราชบัญญัติหรือ พระราชกฤษฎีกาจำให้ดี นะครับ ภายในสำนักงานรัฐมนตรี มีฐานะเป็นอะไรครับกรม นะครับ สำนักงาน สำนักนายกรัฐมนตรีเขาเป็นมีฐานะเป็นอะไรครับสำนักงาน เจ้ากระทรวงคือ สำนัก นายก รัฐมนตรีใช่ไหม สำนักนายกรัฐมนตรีใครเป็น มีนายกเป็นผู้บังคับบัญชา มี อันนี้นายก มีรองนายก มี รัฐมนตรี รมต.สำนักนายก ใช่ไหมครับ แล้วก็มีส่วนราชการ พวกเราจำให้ดีว่า อันนี้มีฐานะเป็นอะไรครับ กระทรวง น้องของกระทรวงคือ กรม หรือมีส่วนราชการอื่นที่มีฐานะเป็นกรม ใช่ไหมครับกรม กรม นี่ผู้บังคับบัญชาคือ อธิบดีใช่ไหม ใช่ไหมครับ จำง่ายๆอย่างนี้กระทรวงนี่คือใครเป็นผู้บังคับบัญชาหลัก รัฐมนตรีใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเป็นสำนักนายกก็จะมีนายกรองนายกแล้วก็ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกอันนี้แปลกจากกระทรวงอื่นถ้ากระทรวงอื่นมีอะไรครับ รัฐมนตรีใช่ไหม แล้วก็นี่ก็จะมีส่วนราชการ ส่วนราชการที่รองลงมาจากกระทรวงก็จะเป็นมีฐานะเป็น เป็นอะไรครับ กรม อธิบายเพิ่มเติม ดูจะงง สมมติว่านี่เป็นกระทรวง มีหลายส่วนราชการ อันนี้มีสำนัก ที่มีฐานะหรือเทียบเท่ากรม อันนี้มีกรม มีหลายกรม อันนี้ผู้บังคับบัญชาคือจะเป็นอธิบดีใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็น รม ต่อ รัฐมนตรีประจำ สำนักนายกอย่างเงี้ย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ถ้าเป็นกระทรวงมหาดไทยก็จะมีรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงมหาดไทย อันนี้ก็จะเป็นกรมการปกครองกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กรมการพัฒนาชุมชนก็จะมีอธิบดีเป็นอธิบดีเจ้ากระทรวง เออไม่ใช่ เป็นอธิบดีของกรมใช่ไหมครับ จำอย่างนี้ อันนี้มีทั้งหมดเท่าไหร่ยี่สิบใช่ไหม